โอเค เดินทางปลอดภัยนะคะ เฮงๆรวยๆจ้า รับรถเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้กลับจังหวัดนาราธิวาสเรียบร้อยเลยจ้า
พรุ่งนี้บ่ายๆถึงไหมล่ะ
วันนี้ปุ้ยพามาชมขั้นตอนการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็อันนี้ลูกค้าเซ็นไฟแนนซ์ที่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ที่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็กำลังมาลอกเลขเครื่องเลขถัง เตรียมส่งจัดไฟแนนซ์กันนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถนัดหมายเข้ามาชมรถนะคะ ตัวอย่าง ได้เรื่อยๆเลยนะคะ ก็เช็ครถก่อนเดินทางนะคะ เพราะว่า บางคันก็ขายไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็จะมีล็อตที่ยังไม่ได้ขาย สามารถโทรสอบถามได้ตลอดนะคะ ก็จะมีล็อตมาใหม่ มาเติมอยู่เรื่อยๆค่ะ ค่ะ ลูกค้าก็สามารถมาเลือกรถมาดูรถได้นะคะ ค่ะ เรามีบริการขายปลีกขายส่งนะคะ ขายจัดไฟแนนซ์ด้วยนะคะสำหรับเรื่องราคานะคะ เราตั้งราคาเอาไว้หน้าร้านนะคะ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ปีนะคะ ราคาหน้าร้านเราตั้งไว้สูงค่ะ เพื่อที่เวลาจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าสามารถจัดได้ ใช้เงินออกรถน้อยๆนะคะ ดันยอดจัดได้ แต่เวลาขายจริงนะคะ เราไม่ได้ขายตามราคาหน้าร้านนะคะ สามารถต่อรองคุยกันเรื่องราคาได้นะคะ ไม่ว่าจะต้องการส่วนลดหรือว่าของแถมนะคะ ทุกอย่างนะคะ ตรงนี้นะคะ คุยกันหลังไมค์ได้นะคะ ทักทายกันมาส่วนตัวนะคะ ราคาถ้าใครต้องการราคาหน้าร้านนะคะ เอาราคาเต็มๆไปเลยค่ะ ราคาแพงแบบเต็มๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวปุ้ยตอบให้ได้หน้าร้านนะคะ แต่ว่าไม่ขายค่ะราคานั้นค่ะ สนใจก็ราคาพิเศษหลังไมค์กันมานะคะ ลูกค้าบอกเพิ่งเคยขับรถตู้ครั้งแรกนะคะ มารับรถจาก นาราธิวาส มาไกลเลยนะคะ ซื้อสดรับรถกลับไปในวันนี้ ก็เลยให้ลองวน สักรอบหนึ่งก่อนเนาะ มาชมโกดังกัน โล่งๆเลยค่ะ รถตู้ที่เห็น อยู่เยอะแยะในโกดังตอนนี้ก็โล่งเลย เดี๋ยวถ้ามีเข้ามาใหม่ ปุ้ยแจ้งให้ทราบทันทีเลยนะคะ โอเค ค่ะเตรียมตัว ขับกลับนาราธิวาสเลย โอเค อ๋อแลกบัตรคืน โอเค เดินทางปลอดภัยนะคะเฮงเฮงรวยๆจ้ารับรถเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้กลับจังหวัดนาราธิวาสเรียบร้อยเลยจ้า
พรุ่งนี้บ่ายๆถึงไหมล่ะ